นี่ใครอยู่
ไม่ถ่ายครับถ่ายพี่อยู่ โอ้คือแจ้งแต่แล้วคือเข้ากันมาเร็วมากอะ
ไหวจริง
เออ คืนที่ฝนโปรยลงมา แล้วก็รีให้นางเลย มาบูไฮ มาบูไฮ วันนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ครับผม
เรามาลองทายกันเลยว่าอยู่กับใคร พิมพ์มาเร็วพิมพ์มาเร็วว่าอยู่กับใคร เอามาทาย สวัสดีทั้ง สี่พันห้าร้อย คนด้วยนะ
เย็ดเค
ไม่พอ ไฮไฮ อ่ะเราไปดูกันแขกรับเชิญ
เออ ขอโทษนะครับที่ไม่ใช่ไอ้พร้อมอีกแล้ว <laughs> เศร้าอ่ะเศร้าอ่ะ
หลายๆคนคิดว่าเป็นพร้อมอ่ะ
ใช่ใครๆก็คิดว่าเป็นพร้อมเพราะ เพราะเป็นผมไงล่ะผมเสียใจ เสียใจครับเสียใจ
วันนี้เราอยู่กับพี่ก้าครับ
อืม อยู่กับพี่ก้าครับผมก็ มาท่องบทครับมาท่องบท ทำไมกล้องพี่หันเป็นงั้นวะเนี่ย
กล้องแบว พี่ปราดใช่แล้วพี่ปราด
เฮ้ยมีคนบอกว่าเป็นบีเวอร์ what
เฮ้ยเธอไม่ใช่บีเวอร์นะพี่ปราดนะ
ไม่ใช่บีเวอร์ what
That's okay พี่ปราดใช่แล้วอยู่กับพี่ปราด ส่วนใครอยากเจอ คุณพร้อมนะฮะต้องคุณพร้อมอาบน้ำอยู่ คุณพร้อมกำลังอาบน้ำอยู่ ของเจ้าแก้ม
อ่ะ เออรู้แล้วว่าแก้มเยอะ เต้าบอบออะไรไม่ใช่ ไม่ใช่บีเวอร์นะครับนี่ปัดครับผม
ต้องเปิดผมเปล่า
งอนดีไหมเนี่ยเออต้องเปิดผม เพื่ออะไรอะพี่ไอ้ ท่องบทครับมาท่องบท
เจ้าแก้ม พี่ปราดใช่แล้วภาพมา
ครับ
พร้อมเรียกอะปัดไป
เออ
เธออยากจะรู้ว่าตรงที่เธอ
มันจะขอกลุ่ม
ไม่ได้
ไม่ approve
เธอกู
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยพี่อ่านยังไม่ approve
อาบน้ำให้เรียบร้อยพร้อม พี่หนีไปกินบาร์บีคอน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอแล้วได้เจอน้องหยินนะแฮมทาโร่ใช่แล้วแฮมทาโร่ เธอ มี
พร้อมบอกจากคอกลุ่ม
ไม่ได้ อ่ะคุณปลัสบทเป็นไงบ้างเหนือพระราม
บทเหนือพระรามเหรอครับ
อ่ะพูดคุยพูดคุยเพื่อนๆหน่อย
ก่อนที่จะพูดคุยกันอยากจะบอกกันว่าวันนี้โดนแหก
เฮ้ย
มีคนแหก
ยังไง
มีคนแหกจับโป๊ผมเพราะผมบอกไปว่า
เฮ้ย
<laughs> ผมจริงไม่บอกว่าเปิดกล้องวันไหนแล้วพี่อั๋นก็บอกว่า
แต่พี่ไม่ได้บอกว่าวันที่เท่าไหร่ไง
ไม่เขามีคนถามว่ามีคนถามว่าปัดอ่ะจะอยู่ในเรื่องนี้ไหม
อ๋อ
แล้วปัดก็อ๋อต้องรอติดตามกันนะครับแล้วพี่อั๋นก็มาบอกว่าท่องบทหรือยังปัดแบบ
อ๋อคือจะไปให้เขาลุ้นว่า
เออก็เขาจะได้ติดตามไงว่าแบบมีคนมาดูไหมจบแล้ว
อ่าอ่า
เฮ้ยวีเวอร์เข้ามาว่ะ
เหรอ
ใช่ อะไรอะไรอะไรคุณอะ
บีเวอร์
พี่อั๋นทรงผมเดียวกับพร้อมเลย
ใครบอก
มีคนบอกเนี่ย
อ๋อ
อยากเป็นพี่อั๋นเหรอ
อย่าไปเบียด ไม่ดีเลยนะเหนื่อย ทุกคนอย่ามาเป็นฉันเลยเหนื่อย เหนื่อยมาก อ่ะเดี๋ยวคอคอกับบีเวอร์ดีกว่า
อ่ะ
เธอนั้นมี
เขาใช่ไหม ล่ะ
คนคนนั้น ดูแลเธอดีอ่ะเดี๋ยวคอคอกับบีเวอร์
ฉันก็ดีใจ
บีเวอร์อยู่ไหน
ออกไปแล้วเหรอ
อยากเป็นน้องหัน บีเวอร์อยู่ไหน หนูอยากเหนื่อย <laughs> อย่าเหนื่อยเลยอ่ะพูดพูดพูด
อยากเหนื่อยอะไรครับ ใช่ค่ะอยากเป็นพี่อั๋น ลูกพี่ทุกคนอ้าวแล้วสรุปวิวมาแล้วเฮ้ยสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับโอ้ <laughs> เราจะนอนเลย
เฮ้ยจะนอนแล้วเหรอ
นอนอะไร ไม่ได้คุณ
ไม่ใช่เวลานอน
มันไม่ใช่เวลานอนของเราครับผม
จะ
อ่านบท
สวัสดีครับเห็นหน้าเห็นหน้าไหมเนี่ย
เพื่ออ่านบทยัง
อ่านบทหรือยังครับ
บท บทเหรออ่านแล้ว อ่านแล้วครับก็
เออยังไงยังไม่อ่านบทแน่ๆพี่ป้า
อาจจะ ไม่ทุกคนเห็นบทผมหรือยัง มันจะคุย
บทเยอะไหม
ชึบ บทเยอะไหมเหรอ
เวอร์ ประมาณเหรอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็ก็มีมีแล้วเรารอดูเดี๋ยวาผมยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเลยพี่
ก็คือยังไม่ได้อ่านนั่นแหละโอ้โหพูดไปดับ
หรอ เฮ้ ย
เรียนจบปริญญา
ไม่แต่ ผมเห็นบทบทปัดคือเยอะมากอ่ะแบบบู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 
บทบาทเยอะ
ใช่
อืม
อ้าวแล้ว
ใช่บทปัดเยอะจริง
แต่ตัวเองก็คือยังไม่อ่านบทนะ
<laughs> ก็ดูแม่ผมอ่านผมอ่านเรื่องด้วยไงว่าว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะ
ของ เหนือพระรามไหมครับ ก็ทุกคนอย่าลืมอย่าลืมติดตามกันนะครับ
เออ เออแต่เราไม่ต้องบอกเขานะว่า
ผมว่าผมว่าผมว่าโอ้
ให้เขารอดูวันที่หกเลย
ใช่เราดูนั้นเลยเราจะเราจะไม่ spoil อ้าวแล้วผมงงว่าคุณไปโผล่อะไรตรงนั้นคุณบัตรอืม
ฮะ ผมอ่านบทครับ
คุณไปโผล่ทำอะไร
ไอ้ผมแบบ
<laughs> อ่านบทต้องไม่ต้องไม่อ่านกับพี่อั๋นเลยเหรอ
ใช่ครับมาติวเข้มเป็นการอ่านบท คลาสกับครูเงาะมา
อ่า
อง
มันจะอะไรขนาดนั้น
อ่ะพี่พร้อมอยู่ในห้องน้ำเป็นไงบ้าง
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงก็พี่อัน
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้
พี่อันเป็นคนบอก
เออเออใช่ก็อยู่รู้ได้ไงว่าพี่พร้อมอยู่ในห้องน้ำ
เหมือน เหมือนพร้อมเคยอยู่ว่าจะไปทำเพลงกันใช่ไหมฮะใช่ไหมหรือไง
ใช่อ้าวบีเวอร์อย่าเพิ่งหลุดดิ
อ้าวเหรอ <laughs> ใช่ไหม
บีเวอร์แล้วคนดูเป็นหกพันอ่ะตอนนี้คือหลุดไปแล้วนะ
เอาจริงๆอ่ะคือแบบ
อ๋อทุกคนครับ
คน
บีเวอร์โป๊อีกแล้ว
อ้าวเออผมก็พูดเล่นไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ไม่เป็นไรว่าอ่ะรอติดตามแล้วกันเพลงใหม่ของบอล <laughs> สรุปแล้วคือแบบ
ไม่ไม่ผมยังไม่บอกเลยว่าเพลงใหม่ของใคร
คุณอย่าอ้าง
<laughs> อ่ะทุกคนครับ ไม่ทุกคนคือเป็นเพลงใหม่ของ
ขอร้อง ขอคลินิกผม ไปพูดให้รู้เรื่องก่อน
<laughs> เพลงใหม่ของพี่อั๋นนะครับพี่อั๋น featuring กับปัดครับ featuring กับพร้อม featuring กับ นั่นแหละครับเต็มไปหมดเลยครับ
โป๊ะบะโป๊ะบะมาก
ไม่ไม่ตอนตอนแรกไม่ไม่รู้ว่าไม่คิดว่าจะจริงเนี่ย
อ่าฮะ
เห็นเห็นเห็นพร้อมชวนชวนไปอะไรเงี้ยแบบแต่ไม่คิดว่าจะไปจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ความลับไม่มีจริงใช่เขาบอกความลับไม่มีจริงมีคนโป๊ะแกโป๊ะมากแล้วโป๊ะกลางแบบหกพันกว่าคนน่ะตอนเนี้ยที่เขาชม คือไม่ใช่แบบไม่ใช่ว่าหลุดโป๊ะแบบกลางดึกคือแบบเออเที่ยงคืนแล้วคนว่าเอออาจจะดูไม่เยอะกลายเป็นหกพันกว่าคนคือตอนนี้โป๊ะหมดแล้วบีเวอร์ โป๊ะเก่งมาก
ออกด้วยเมื่อกี้
โอ้ my god
เอาไว้รอติดตาม
ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เหมือนเป็นการแบบโปรโมทโปรโมทแบบ
ใช่ไหม
แบบว่า แกล้งๆโปรโมทนะครับทุกคนอย่าไปติดตามนะครับเพลงใหม่ของบอลนะครับ
เออ ส่วนจะ featuring มีใครบ้างก็ต้องรอติดตามอ่ะ จริง
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าเขาบอกมีคนบอกว่าจะแกล้งๆคนบอกว่าพร้อมกับบอล
แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมก็ <laughs> เอาแล้วปัดไปทำอะไรตรงนั้นนะพี่
รอมี บอกเลยว่าสนุกมาก เอาเอาแบบพูดแบบว่า spoil เล็กๆแล้วกันว่าเป็น sport day
ฮะ หรอ
อ๋อ
ใช่
ที่เราที่เราจะที่เราวางแผนไว้ Sport Day ใช่ไหม
ใช่บอกเลยว่าสนุก
มองแทนกันตอน
มัน มันจะมีกีฬาอะไรบ้างพี่อยากรู้ ถ้าถ้าพี่พี่คิดไปจะมีกีฬาอะไรบ้างนะ
อะไรนะ กีฬาสี
อยากนี่มีแบบ มีแบบ เตะบอลไหมพี่อยากเตะบอลนะ
เตะพี่ไปก่อนแล้วกัน
ตอนเรา <laughs> เอ้ยไม่ได้แต่พี่อ่านไม่ได้ นี่ครับทุกคนครับล่าสุดนะครับ ผู้จัดการของเอ่อของเรานะครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ครับดังกับนักแสดงแล้วนะครับ
แกล้งไม่ได้ยินละกันเขาบอกแกล้งไม่ได้ยินครอบครัวโปแตกใช่เป็นคนโปแตกเก่งมาก โปแตกสุดๆบีเวอร์ได้ดูบทไปยังคร่าว
มันบอกได้มันยัง
ดูแล้วครับดูดูคร่าวๆแล้ว
ยังไม่ได้ดูก็บอกยังไม่
แต่แบบยัง
อย่าอ้างหยุด
ดูแล้ว
หยุด
ดูคร่าวๆคร่าวๆ
หยุดแบบไม่
<laughs> เดี๋ยวแซวกันสิ
อ่า ทำไมมาตอนงง
แล้วนี้ แล้วมีใครอยู่บ้างพี่มีใครอยู่บ้างฮะ
อะไรนะ แค่กับพร้อม เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ้าวแล้ว
พรุ่งนี้พี่วอกับหยินมีงานพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้
อ๋อ ใช่ปกติจะเป็นพี่วอกับหยิน
ใช่ พรุ่งนี้เขารู้แล้วว่าน้องมีงานการใช่ยินกับยินกับวอ
อ๋อรู้อยู่แล้ว เฮ้ยมันจะตลกดีนะถ้าเกิดพี่อั๋นก็โป๊ะเหมือนกันนะ
ไปดูบอสเลย
<laughs>
ครับใช่ใช่ตอนนี้คือปัดก็เดินเดินไปมาดูอยู่ฉันโดนงูรัด เขาบอกว่าอยากให้พี่ปัดกับบีเวอร์เล่นเป็นจิ้นคู่กันเฮ้ย ได้นะ ถ้าเล่นจิ้นคู่กันอ่ะ ก็คือเป็น feel แบบว่าลุกๆทั้งคู่แมนแมน
แมนคุยกัน
มันมันต้อง
แมนแมนคุยกัน
มันต้อง มันต้องลุกกับหลับอะพี่อันเนี้ยแต่มันเป็นลุกลุกทั้งคู่มันจะเป็นยังไงอะ
สนุกพี่ว่าสนุก
<laughs> แต่ผมงงมากตอนแรกแบบ ปัดเห็นมันเห็นมันไลฟ์อยู่
พี่พร้อมเป็น ใครใครใครอะไร
ก็ยีมันไปโผล่ ปัดเนี่ยเห็นไลฟ์อยู่ตอนประมาณ ค่ำๆมั้งรู้สึก มันอยู่ดีมันไปโผล่ห้องพี่อันได้ไง
อ๋อใช่
แบบวาร์ปเก่ง
เก่ง
ไม่อยู่ใกล้ๆกันไงเพราะว่า
เก่ง
ปัดอยู่ธรรมศาสตร์พี่อยู่แถวๆตรงเนี้ย ไม่ออกดีกว่า
อ๋อ
แต่คนตามมา
อือฮึ
เดี๋ยวแข่งกันล่มเรือ <laughs> คุณราชภัฏหลับ
แล้วปัดอยู่
ใช่ฉันว่าหลับ
เออพร้อมหลับเนี่ย
เออพวกเธออดเห็นแล้วแหละเพราะว่านางหลับไปแล้วหลับโดยไม่มีอะไรกั้น
ด้วย
ว่า เวอร์ตกแน่ๆใช่แล้วบีเวอร์น่ารักมากทุกคนต้องรักบีเวอร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ บีเวอร์น่ารักมากเตรียมเห็นบีเวอร์
ขอบคุณครับผม
เลยเร็วๆนี้ต้องมาแล้วแหละปัดบีเวอร์ใช่
อืม
ต้องมา ยาชี
ผมผมจะยิง ปิ้ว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 มัน
เอา ผม ผมมาเพราะพี่อั๋นนะครับคุณปัดบายบายเอาลงกล้องลงกล้อง
เฮ้ย
ผมขอพูดกับคุณคำเดียว ต่อไปจะไม่มีประการไปส่งที่
ว่า
บี ที เอส หรือที่บ้านอีกแล้ว
เออ ใจร้ายว่ะ
อันไม่ พี่พร้อมดำน้ำหาปลาหรือเปล่าคะใช่
ไอ้พร้อม
บีวีมสุด
ไม่เห็นหน้าเลย
มาก
อะไรนะฮะ
ตาสั้นเท่าไหร่คะดูสั้นมากใช่เอ่อปกติพี่จะใส่คอนแทคเลนส์ไงฝั่งนี้
อ้าวพี่อ่านสั้นเหรอครับ
ไม่ใช่สายตาฝั่งนี้สั้นสี่เจ็ดห้าฝั่งนี้สั้นสี่ร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ แล้วพี่อ่านสั้นไหมครับ แล้วพี่อ่านสั้นไหมครับ
ปัส เขาส่งกันมาทุกคน
อ่ะเราต้องเงียบเงียบเงียบเลย
แกคิดดูดิขนาดแบบบีเวอร์กับปัดยังไปส่งกันอ่ะอ้าวงงปะ มีความไปส่งกัน
<laughs>
ก่อน
ก็ทุกครั้งในเวลาไปกองเนี่ยครับไปถามปัดว่า
เออ เออว่าไงจะจินปะล่ะ
บัตร บัตรวันนี้กลับบ้านไงว่า <laughs> เหมือนเหมือน
พูดอย่างนี้คุณบอกว่า
เหมือน
รถมาหรือเปล่าแอบ
ไม่ไม่ว่าเอ้ยจำได้ว่าใครบอกว่ากลับบ้านไงว่าอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นห่วงนะครับแต่ว่าขอกลับด้วยแล้วกันนะ
หลังๆจะบอกว่าอะไรนะปัดเอารถมาหรือเปล่าอ๋อโอเค ถามคุณว่ากลับด้วยปะ ก็ไม่น่าถามเพราะไม่งั้นกูไม่ถามหรอกจำได้
เออถ้าเขาจะมี feel แบบว่าง้องอนกันกลางตาอะไร
เอ้ยผม ผมลืมแล้วเนี่ย ผมจำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยผมลืมแต่ว่า จำได้แค่ปัดจะไปส่งเกือบทุกรอบเลยอะฮะ ก็ thank you thank you มากๆครับ
จริงทุกคนเฟื่อนใช่เขาเป็นเฟื่อนกัน ลงเรือจ้า
เป็นเพื่อน
แกเออเพื่อนอะไรไปส่งอะไรถึงบ้านเลยว่าไม่ได้ปะ พี่พร้อมไหลไปกันนะพี่พร้อมน่าจะแบบลงชักโครกไปแล้วจ้า
แต่พร้อมไปซ้อมไปซ้อมร้องเพลงอยู่อะพร้อมอะ
ชอบคอมเมนต์เนี้ยพี่พร้อมน่าจะล้างห้องน้ำอยู่แหละนะ ใช่ใช่ล้างห้องน้ำเพราะว่าต้อนรับหยินวอพรุ่งนี้
<laughs>
แกฉันขำมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีมวยไงพี่ที่เป็นแบบ เขาที่มันโปรโมทกันนะมันคืออะไรพี่อะอยากรู้
ใช่ เออพรุ่ง วอมีงานอีกที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็นพร้อมพร้อมกับหยินมีงานคู่กันก็คือเป็น
ว่าไงหนุ่ม
feel แบบมวยเลย
อ่า
บีเวอร์ก็จะ วันที่สามสิบกับวินคำผา
สามสิบนี้ใช่ใช่ใช่ก็ จะลืมติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวไปโผล่ตรงนั้น
จะไป ที่กอง บีเวอร์กับวินก็มีงานแล้วตอนเย็นพี่วอก็มีงานต่อนะพี่วอกับหยินอ่ะ
เออจริงเหรอ
ใช่
โอ้โหพี่พี่วอร์งานเยอะมากอะ
คือวัน กัน โอ้ ไม่เอา บอกว่าให้นางอยู่ข้างในไป บอกให้นางดำน้ำไปก่อน ดำน้ำสุปการัง
<laughs> นานๆชวนมากันแล้ว
เปิดในห้องน้ำได้เลยใช่เธอรู้ได้ไงอะคอมเมนต์เนี้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เธออยากอยากเห็นบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะพาไปดูดีกว่า
เอ้ยได้อยากเห็นนะพี่ พร้อมเลยชอบพร้อมเนี่ยชอบโทรมาดึกๆแบบชวนเล่นเกมแล้วคือบางวันผมจะนอนแล้วไง
อ่ะทุกคนอยากเห็นเหรอ
<laughs> ใช่แล้ว
แกนางเล่นน้ำมากงงมาก
ไอ้พร้อมเองเศร้าเหรอเนี่ย
นางเล่นน้ำเว้ย
เหมือนเหมือนพระเอกเอ็มวีอ่ะ
ใช่นางบอกว่านางกำลังทำแบบพระเอก เอ็ม วี อยู่
กำลังฝึกเว้ย
กำลังฝึก
เองจะบิวบิวอารมณ์ไปไหนเนี่ยเหนือพระรามเนี่ย
ใช่
เฮ้ยหลุดอีกแล้วบีเวอร์หลุดเอ้ยปัด
<laughs>
มีอีกแล้ว
เอาละครับมันไม่มันเป็นการ spoil สั้นๆนะครับทุกคนก็นะครับ
บอย จริง
เป็นแบบทำให้คนอยากอยากดูมากขึ้นนะครับ
มีคนบอกว่าดีนะยังไม่หลับ
<laughs>
แกนางคือแบบโบ้งกับ เขาอยากเป็นพระเอก เอ็ม วี ไงเข้าใจปะเขาก็เลยแบบซ้อม
อืม
ซ้อมเป็น feel
ซ้อมร้องไห้ก่อนเผื่อเผื่อได้ร้องไห้
บีเวอร์ที่ ถ่ายงานกี่โมงนะเช้าเนาะ
ครับผม อะไรนะครับ
ที่จำได้ วันที่สามสิบอะของบีเวอร์กับกับวินอะ
ใช่เหมือนเหมือนเขาบอกว่าเป็นช่วงเช้าแต่แบบเขายังเขายังยังยังไม่โชว์เวลานะครับแต่ว่า หลักๆจะเป็นช่วงเช้าใช่แล้ว แล้วคือชุดอะเอ้ยเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวพอพูดแค่นี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เอา ถ้าฉันนอนฉันจะพลาดอะไรไปบ้างใช่ไม่แน่นะแบบตีห้าพี่อาจจะลุกขึ้นมาไลฟ์สดอีกก็ได้
<laughs>
ซ้อม เอ็ม วี เสียตังค์เฮ้ยเธอรู้ได้ไงอ่ะ
เสียตังค์
ซ้อมเอ็มวีเสียตังค์เออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอามาแข่งกับเศษผมไม่ใช่ไหมพี่
ใครแคป เออ มีคนแคป พร้อมเมื่อกี้ดำน้ำทันด้วยอ่ะ
<laughs>
ยอมอยู่นะ พี่อะไรตีถึงอะไรครับเนี่ยบ้าแกเดี๋ยวฉันก็ไปแล้วคันแค่แบบมาอัปเดตว่าแบบตอนนี้น้องๆกำลังแบบ ตั้งใจท่องโบสถ์ตางๆบอกเลยว่าสุดๆบีเวอร์คือโปทุกอย่างใช่บีเวอร์ชอบหลุด
อื่ม
<laughs> บีเวอร์โป
เออคือผมพูดไปเรื่อยๆนะแล้วก็
เอาจริงๆ
เอ้ย
ครับผม
ไม่
ต้องการที่แบบมาทำงานอย่างเงี้ยเราต้องแบบ มีความรับผิดชอบในแบบการเก็บความลับแล้วก็ทุกอย่างแต่แบบ ก็นะก็คิดเองคิดเองผมว่าเท่าไหร่
ไม่ จริงๆมันคือการแบบแอบโปรโมทไปในตัวไงแบบทำให้ทุกคนแบบ
เออให้คนอยากจะดูมาก
สนใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
เออเพราะผมเรียนการตลาดมาครับคุณ
อะไร พรุ่งนี้มีอะไรอ่ะ ได้ข่าวว่ามีบีเวอร์กับนี่พรุ่งเนี้ย
อะไรนะครับ
วันเสาร์เนี้ย
อะไรนะครับพี่
พรุ่งเนี้ยวันเสาร์เนี้ย
ยูกับอ๋อพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามครับผม เป็น recap สนุกมาก
เฮ้ย แต่แบบ เอาจริงวันถ่ายคือสนุกมาก
จริง <laughs> ผมเห็นพี่พี่พี่อ่านนั่งอยู่ข้างหลังกล้องนะพี่อ่านขำอย่างเดียวเลยผมเห็น
ขำ ขำไม่ไหวแล้วเออ
ของพี่ฟอลโลตลกพี่ฟอลโลพี่เล็ก
จริงคือแบบขำแบบสนุกมากตลก
ก็
ต้องรอดู
เฮ้ยแล้วสรุปผมนั่งข้างพี่โก้ไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่แต่ตลกตลกที่เขาที่เขาตัดเนาะ ที่ทางแบบโก้กัน
ใช่
เฮ้ยตัดแบบเวอร์ดูแบบ
<laughs> แบบว่า
โดนจริงอ่ะ
แกล้ง แกล้งผมมากอ่ะ
อะไรไม่มีอะไร
ใช่แต่จริงๆไม่มีอะไร
ก็โดน
แต่โดน
นะครับ
ไปเลยก็จริงๆก็ไม่ได้อยากให้มาอยู่แล้ว
อุ้ย อุ้ย
มาทำไมอ่ะเออ เอากินงกิน ออกไป
กินอีกอะไรอ๋อใช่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 
เออ แกพรุ่งนี้มีอะไรไหมคะจะได้เตรียมตัวพรุ่งนี้มีอะไรของของงานหยินวอไงแลบแลบโซซตี้
เวกะ
แข่งกันโป๊ดูออกจริง กดปิดไลฟ์ไปตอบแชทไม่ได้นะรอโป๊แตก
<laughs> ผมโป๊ะดังนะเนี่ยนะ
แท็กอะไรนะ End of Love Recap
ก็พรุ่งนี้ติดตามชมกันนะครับสนุกมากผมรับรอง ผม แบบว่า ตลกพี่เล็กกับพี่ฟาโรห์มากแกยิงมุกกันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
อ่ะ
spoil อีกอะ
spoil ปะ
เออโหอะไรวะเลิกเลิกเลิก spoil อีกอะ
ไม่คุณอะเอา
อะไรแค่นี้ออก
โอ
เลยไม่ใช่หรอ
บอกแค่นี้เองไง
เคจันทอง
คือคือถ้าเห็นหน้าพี่เล็กพี่กับพี่ฟาโรห์ก็ต้องรู้แล้วว่าว่ามันต้องสนุกนะครับมันต้องฮานะครับ
อ๋อคือจะบูลลี่หน้าว่าหน้าปาโลกับพี่เล็กตลก
อ้าวยัง
ไม่ใช่ เอาละผมโดนด่าแล้วเนี่ยเพราะคุณนั่นนะครับคุณปัดอะ
เออ
จริงมันสนุกจริงนะครับ แล้วก็นั่นแหละ น่าติดตามชมกันนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะครับ เพราะว่า
บอกเลยว่าสนุก
ไอ้ face shield ครับก็กินก็ไปครึ่งหน้าผมแล้วนะครับ
อืม
ก็จะเห็นแค่ตรงนี้ครับ
แต่ฉันว่าสนุก
face shield นะครับ
ไม่เป็นไรพวกเราหรอก
จริงๆสนุกมาก
โอเค เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้รอติดตามกันนะทุกคน End of Love Recap เดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีทั้ง หกพันสี่ร้อย คนด้วย ไว้เจอกัน พรุ่งนี้ถ้าสมมติมีโอกาสหรือแบบเผลอๆกดไปโดนไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เห็น ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เผลอไปกดก็ก็ไม่เห็น
ใช่ครับ
ก็ฝากไว้แค่นี้อ่ะ ปัดบอกลาบีเวอร์หน่อย
คุณ
ไป
คุณคุณเอาเวลาไปอ่านบทนะครับ คุณป่าครับ
โอ้ยผมเรียกได้ว่าท่องได้แบบหลับตาก็ท่องได้เอ้ยแต่แต่มันก็หลับตาท่องอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่ไม่
คือแบบนอนฝันผมยังฝันเป็นบทอ่ะเอางี้ดีกว่าผมต่อบทในฝัน
อ่ะถือว่าปัดโกหกแล้วกันทุกคน
อ้าวเฮ้ย
ใช่ครับทุกคนอย่าไปอย่าทุกคนอย่าไปถือสามากนะครับ
จะไป
ปัดก็อย่างเงี้ยนะครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคน
ไว้ไว้เจอกันนะทุกคน
พร้อมเหรอพร้อมพร้อมน่าจะนอนในห้องน้ำแล้วค่ะ
ไอ้ไอ้พร้อมสงสัยมันแบบ หลับไปหลายตื่นแล้วมั้งเนี่ยพร้อมเนี่ย
นะพวกหนูน่าจะเจอกันทีนึงเป็นอันนี้แล้วอะเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ็ม วี
ยังมีเสียตังค์นะครับ อย่าลืมติดตามชมเลยนะครับ
บายเจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับงานเจอกันครับบ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับบีเวอร์